สงกรานต์ปีนี้บ้านเฮาคงเหงา นัดเรา คงเลื่อนอีกแล้วแก้วตา โควิด สิบเก้า จากเมืองจีนข้ามแดนเข้ามา ส่งแมสให้น้องต่างหน้ากับแอลกอฮอล์ซ้ำพ้อหน้ากัน ฟวนล่ะสนุกว่าสนุกว่าพี่น้องเอ้ย คิดฮอดบ้านกะสิอดเอาสนอกสนอก สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ เวลาเมืองเจแปนมาพ้อกันอีกแล้วนะครับ หลังจากหายหน้าหายตาไปสองมื้อนะครับ มื้อนี้ พาพี่น้องมาสวนซูมิโยชินะครับ มาชมความงามของธรรมชาตินะครับ นี่ครับธรรมชาติสวนซูมิโยชินะครับ เดี๋ยวสิพา ไปหาเลาะเบิ่งดอกไม้นะครับ จังใดก็ฝากติดตามนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมแล้วเข้ามา ฟังนะครับ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากติดตามนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งดอกไม้ครับไม่นะครับ มื้อนี้ เฮา ต้องย่างผ่าน ลอดใต้อุโมงค์ของดอกไม้เข้าไปเบิ่งเลยนะครับมื้อนี้ นี่ครับ เป็นดอกกุหลาบนะครับนี่ กุหลาบเวียงพิง ดอกนี้บ่มีเจ้าของยังบ่มีชายใดในจอง เป็นเจ้าของครองใจเด็ดดม นี่ครับโอ้โหสวยงามมากนะครับนี่ครับ อยู่ในอุโมงค์นี้นะครับ เป็นอุโมงค์ดอกไม้นะครับ สวยไปด้วยดอกไม้ ขึ้นนี่ดอกกุหลาบเครือนะครับนี่กุหลาบเครือ นะครับ ยังไงเขาไปติดตามของในนะครับ
抱一下，我们就可以走了。好，那边。找到石头了，好多石头。
สวยงามนะครับ อันนี้ยังพาเบิ่งดอกไม้อีกคือเก่านะครับ เพราะว่าช่วงนี้มัน อาจจะไปไสมาไสยากลำบากนะครับ จังใดก็ อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ย ฝากดูแลสุขภาพกันนะครับ นี่ครับ ลูกเขยหลาก็สิหาแต่แนว สวยๆงามๆมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ นี่ครับ สิ่งสวยงามนะครับ ดูแลกันไปนะครับ เป็นจั่งใดพี่น้อง มื้อนี้พาชมดอกไม้ ถูกใจพี่น้องบ่ครับ บ่ถูกใจรึถูกใจจั่งใดก็ คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เลยนะครับ เดี๋ยว เขยหล้าสิไป ดัดแปลงมา ให้มันถูกใจ ท่านผู้ชมนะครับ ถูกใจเขา บ่ถูกใจเราก็สิอดเอาครับ ให้มันถูกใจคน เบิ่ง คนชมล่ะครับ สำหรับ คลิปดอกไม้นะครับ จั่งใดก็ฝาก ติดตามกันนะครับ เบิ่งให้จบนะครับคลิปนี้ มีแต่ดอกไม้สวยๆทั้งนั้นนะครับ ท้ายคลิปมีทั้งดอกทิวลิปนะครับ ทิวลิป ดอกทิวลิป สวยสวยงามนะครับ มาฝากมาต้อนพี่น้องนะครับมื้อนี้ สุดยอดของดอกไม้เลยนะครับ ก่อนอื่นต้องกราบขอโทษพี่น้องทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ที่ผมบ่ได้เอ่ยชื่อดอกไม้นานาชนิดให้ได้ยินให้ได้ฟังนะครับ เพราะบางทีผมก็บ่รู้จักชื่อมันนะครับ ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เพราะว่า หลายๆสายพันธุ์ผมก็บ่รู้จักชื่อนะครับ จั่งใดก็ขอ กราบขอโทษพี่น้องไว้ตรงนี้นะครับ ขอโทษหลายๆครับ ไปติดตามกันเลยนะครับ นี่ครับสำหรับบริเวณนี้ก็สิเป็นดอกทิวลิปนะครับ ทิวลิป แต่ว่ารู้สึกว่าสิตายแห้งไปหลายเติบแล้วครับ นี่ครับดอกทิวลิปนะครับ ดอกทิวลิปที่สวยงาม คือจั่งคนที่เข้ามาเบิ่งนี่แหละครับ ดอกตะปุติปิตะเปาะเตะแปะนะครับ สวยงามกันทั้งนั้นนะครับนี่ คนอ้วนก็ดอกตะปุ คนจ่อยก็ดอกติปินะครับ โอ้สวยงามครับพี่น้องเอ้ย ผู้ใดบ่เคยเห็นดอกไม้งามๆก็มาเบิ่งมาชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ลูกเขยหล่าเมืองเจแปนจัดให้เต็มคลิปเต็มจัดให้เต็มอิ่มเลยนะครับมื้อนี้ ความสุขเล็กๆน้อยๆฝากเป็นกำลังแรงใจให้กันและกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผิดพลาดประการใด คำเว้าคำจาบ่สุภาพหรือ บ่ถูกต้องนะครับ ก็ขอโทษขออภัยไว้นะสำหรับคลิปนี้นะครับ ที่นำเสนอนี่คืออยากให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแล้วสบายตาสบายใจนะครับ คันผิดพลาดประการใดก็ คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เลยนะครับ ยินดีแก้ไขนะครับนำไปปรับปรุงนะครับ สำหรับคลิปนี้ ลูกเขยหล่าเมืองเจแปนนะครับ หรือบ่าวขอนแก่น หำหอมนะครับ ขอฝาก คลิปหรือจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้นะครับ พี่น้อง กราบขอบพระคุณครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ